ดีป้า
นางอ้นก็ก้มเอาจักหน่อยเด้อล่ะ
สบายดีพี่น้อง มาสุผู้สุคน
ก้มเอาจักหน่อย
มีบ่วงลูก
ก้ม
อยากใส่ไม้ถูนะ ลูกไปเอาไม้ถูให้แม่หน่อยลูก แป๊บหนึ่ง เอาบ่วงพร้อมเด้อ มาให้น้องเด้อ
เบิ่งบอกขึ้นมาเฮาเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนอยู่ซานนี่ล่ะ
เป็นลักษณะแบบหัวหน้าทีมบ่ เป็นลักษณะบ่งบอกหัวหน้าทีมบ่
หัวหน้าทีมแบบว่าสิพาลูกน้องไปเอาใส่ผู้หญิงสินะ
เออ แบบหัวหน้าแบบพวกแบบนี้แบบนี้เนาะ แล้วแต่ว่า
ในโต๊ะเลยลูก
คนละแบบกัน
ในโต๊ะอันนี้จ้ะ โต๊ะขี้เตาไฟพุ้น
เอาไปแต่กลุ่มของเขา
ขี้เตาไฟ
ใช้เงินที่เรา
อันเดียวกัน เครื่องเงินทั้งนั้น
โต๊ะตัวน่ะ
ขี้เตาไฟมันกับโต๊ะ
มาแบบนี้พวกกูพาเข้าไป มา
มันเป็นอะไร มันไกลพวกแบบนี้ล่ะ
อยากกินน้ำหมูอีก
เอาบ่วงให้น้องลูก มันตักยาก นี่ลูก เอาบ่วงตักกิน เอาใส่บ่วงลูก อยากใส่ไม้ถู
<laughs> ฮอโตเห็นแล้ว มันเห็นแต่ครึ่งนี่ได้ โทษ
เออฮะ มันเห็นอะไรเนาะ
มันสิเป็นมือกล้องให้ก็ได้
เออ แม่จับให้ลูก
แซ่บบ่โต
ขึ้นมาลูก กินละทอง ไม่อยากบอก กินละกินหรอก
กินแล้ว กินมาบางนึง เอามาใหญ่ ท้อง
เนาะ
มันเบิดแล้วมันวัน ถามมึงมันเบิดบ่วันกัน ถ้ามันบ่เบิด บ้านเบิดมันเป็นเจ้าเบิดจะเป็นจ้า ถามมึง
เสียงเพลงเนาะเฮาปิดกับหมู่เปิด มันมีผู้บอกป้ามึงงามมาเรื่องอะไรถ่ายเอาแล้วเนี่ย
ป้าโทษจะขอวันเกิดลงมาแล้วพี่น้อง
สบายดีกล้องแน่งามแท้
สบายดี
วันเกิด
ถ่ายใกล้ๆเลย
แม่เฒ่ามาแล้วพี่น้อง
ชื่อทานก่อยก็แถมทานในมัน
วันนี้แต่งตัวงามบ่ คุณแม่งามบ่มื้อนี้
50 สอบแถม 10 สอบไปลง 10 สอบ
เจ้าของวันเกิดพี่น้อง
นี่แหละข้ามคนอื่นเรา
เท่าก็นั่งให้แล้วพี่น้องเอ้ย
แถมทานให้พอแล้ว แถมทาน เออ มันกับผูกได้ผูกกัน ใส่เงินอยู่เดียว สมมุติว่าเขามีเงินอยู่เดียว ผู้ใครไม่ใช่ผูกเป็นยัง ก็เลยว่า เอาทานนั่นอีกก็เลยว่าแถมทานในชักสิ ซื้อ 50 สอบ คุณเดียวได้ หายเลย 10 สอบ
เมื่อยบ่โต้ มึงเนียนจึ้งเลย
โต้เนี่ย มันเห็นแม่ไห้มันฮู้ได้ มากอดมาดมมาหอมมากอดได้ เห็นแม่ไห้ค่ะ
จะไปปลูกอันตรงนี้จะเก็บกินแน่นั่นแหละมันเกิด
ตาใหญ่กว่าท้อง ตาใหญ่กว่าท้อง
กว่าผู้ได้ยศมาผูกแขน เอายศมาบนเอามาผูกตัวหนึ่ง กว่าบ่จัก เอามา
เอามาบอลเอาแม่นะลูก แม่กินหมดลูก
ขนาดไหน ก็เว้าแล้ว เขาบ่เคยผูกแขนแม่ บ่เคยเกิดมา เออ แต่ก็หัดเขาบ่เคย บ่เคยเอามายังไงแม่
แม่กินบ่หมด แม่ตาใหญ่กว่าท้อง
มันจะมาใส่นั่นใส่นี่เด้เนาะ นั่นแหละวันเกิดเขาอะ
น้ำก็บ่ได้
เอาตักตัก
เจ้าได้ใส่เขาเนาะ
ตักให้น้อง
คือจะนั่นเลยเป็นคือการเจ้าตัวเงินบ่เห็นเงินแม่บ่ได้มีหยังเอาให้ มันบ่แม่นเนาะ
โอ้ ใส่แว่น
มองเลิกๆ ไปหันมันตา แม่นเฮาก็บ่เคยให้จักเทื่อ
ใส่แว่น
แต่งานเราเด้
ยังไปอีกนะ
ใส่ไฟลัดไฟสองไฟสอดที่ดาวบน
ทางไหนทางนี้
แม่นว่ะ
บัดนี้เราใส่แว่นมาพี่น้องเอ้ย ใส่รูปแล้วบัดนี้
อ้าว เดี๋ยวถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวเอาไปไว้
ขนาดแชมป์โลกเนี่ย แชมป์โลก ยูทูบเป็นสายวิดีโอ มีผิดพลาดด้วยกันเลย สร้างให้ได้ผิด บ
างทีสิอันนั้น ลืมใส่น้ำตาล น้ำตาลพอดี
มาสิตกแล้วนะ โอ้ เพิ่นก็อยากใส่ไม้ถูพอแล้วเนาะ เจ้าขา รถออกไปซื้อน้ำก่อน เพิ่นห่วงนะ เพิ่นไห้
เพิ่นห่วง ไอ้เบิ้ลออกไปมันยังไห้ ว่าน่ะ โอ้ย ลูกกุ้ง
บ่ได้ยินเลยบัดนี้ ค่ำแล้ว
ค่ำแล้ว แม่เพชรให้ใหม่ลูก แม่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง บ๊าย